เรียกเพื่อนเร็ว
ผู้หญิง
เดี๋ยวไม่เสร็จงานวันนี้
คือการจะพูดคำลาเป็นคำที่มัน
เหนื่อย ไหม สิ่งที่เธอทำ
คือการจะพูดคำลาเป็นคำที่มันยังคงค้างคาใจ
สิ่งที่ฉันได้ ใจ
พี่เตยเป็นไรอ่ะ
ที่ฉันให้เธอ เธอก็แค่
ยังไปต่างจังหวัด
แขนใหญ่ขึ้นมา
คุณนิวไม่สบาย
ใหญ่ขึ้น
ทำไมใหญ่ข้างเดียววะ
สบายคนเดียวไม่
ข้างนี้ยังเล็ก ใช้เยอะเหรอ
ไปเจ็บ
ข้างนี้ใหญ่กว่าข้างนี้เล็กกว่า
มา
อู้
ชอบมากเพลงประจำชาติเรา
จริงเหรอ
แมนดาว
ต้นไมโครโฟนเราอะ ไอตัวที่ใช้อยู่ข้างนอกปะ
อยากฟัง Only Girl อะ
เนี่ยนะ
Only Girl track ไหนอะ
เหี่ยว ลืม
เฮ้ยชอบอันนี้มาก Fade Away อะ
ลืมละ
อ่ะมันเลื่อน track ยังไงอะ
มีท่าให้เต๋าของเต๋าด้วย
ชอบเพลงนี้มาก
ได้นะ โอเคได้
ชอบอ่ะ ถ้าเพลงนี้เต้นยังไงอ่ะพี่เตยเพลงเนี้ย
ไป
ถ้าเพลงนี้เต้นยังไงอ่ะ เบาๆแล้ว
เอ้ย
ให้เห็นเลยอย่างเงี้ย
เอ๊ะ โอ๊ย ไหนอย่างนี้เลยไปอย่างนี้เลย เปิดเพลง
โอ้
เต่าอย่างนี้ลูก กระโดดขวาขวาไป ทุบ ทุบ เตะ ทุบ ทุบ ทุบ
อ่ะลืม
5 6 7 8มายัง มาลูกวอร์มดึงแขนขึ้นเร็วช้าแล้ว